เยียวยาโควิด -19 รอบ 3 โครงการเราชนะจะโอนเงินงวดแรกในวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 และเปิดรับสมัครโครงการคนละครึ่งเพิ่มอีก 16 ล้านคนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ กับต้มยั่มกุ้งTV มีเรื่องราวดีๆมาฝาก กระทรวงการคลังชี้แจง 6 มาตรการเยียวยา เดินหน้าโครงการเราชนะและม.33 เรารักกันก่อนโอนเงินงวดแรกในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้นะครับ ส่วน 4 มาตรการที่เหลือก็คือ โครงการคนละครึ่ง โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มไร้สมาร์ทโฟนนะครับ ทางรัฐบาลบอกว่าให้รอโควิดซาก่อนแล้วถึงจะเริ่มโครงการ โดยโครงการคนละครึ่งจะเปิดรับลงทะเบียนเพิ่มอีก 16 ล้านคน ยอมรับนะครับว่าในโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ทางรัฐเน้นดึงคนในฐานะดีมาช่วยใช้จ่ายในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับนางสาวกุลยา ตันติเตมิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าการทยอยออกมาตรการเยียวยาเติมเงินเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่นั้นนะครับ รวม 6 มาตรการจะมีเม็ดเงินหมุนเวียนสู่ระบบเศรษฐกิจมากกว่า 4 แสนล้านบาท ซึ่งจะส่งผลต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจของประเทศโดยรวม 1% จากปัจจุบันที่คาดไว้ว่าเศรษฐกิจของประเทศจะมีอัตราการขยายตัวที่ 2.3% โดยสสค.จะประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจอีกครั้งในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ขณะเดียวกันต้องรอดูการแถลงตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศหรือ GDP ของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสค.ในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้อีกครั้งนะครับ ทั้งนี้วันที่ 11 พฤษภาคม 2564 ทางกระทรวงการคลังจะเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการเร่งด่วน 2 มาตรการก็คือโครงการเราชนะและม.33 เรารักกันนะครับ โดยเป็นมาตรการเติมเงินให้ประชาชนคนละ 2,000 บาท แบ่งเป็น 2 งวด และเมื่อครม.อนุมัติแล้ว ทางกระทรวงการคลังจะโอนเงินให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะจำนวน 32.9 ล้านคน โดยงวดแรก 1,000 บาทในวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 และงวดที่ 2 อีก 1,000 บาทในวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นะครับขณะที่กระทรวงแรงงานจะโอนเงินไปให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ม.33 เรารักกันรวม 9.27 ล้านคน งวดแรก 1,000 บาทในวันที่ 24 พฤษภาคม 64 และงวดที่ 2 อีก 1,000 บาทในวันที่ 31 พฤษภาคม 64 โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะและม.33 เรารักกันนะครับ สามารถนำเงินไปใช้จ่ายได้ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะครับนางสาวกุลยายังกล่าวต่ออีกว่าส่วนอีก 4 มาตรการที่เหลือก็คือโครงการคนละครึ่ง โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.65 ล้านคน โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือกลุ่มไร้สมาร์ทโฟนจำนวน 2.5 ล้านคนนั้นนะครับ จะต้องให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่คลี่คลาย เพื่อให้ประชาชนออกจากบ้านมาใช้สิทธิ์จับจ่ายใช้สอย ด้วยความปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับ ซึ่งตามแผนการดำเนินการจะอาจฉีดเม็ดเงินลงระบบเศรษฐกิจตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม 2564 ดังนั้นจึงมีเวลาพิจารณาและเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนได้ โดยโครงการคนละครึ่งจะได้คนละ 3,000 บาท แบ่งจ่ายเป็น 2 งวด งวดละ 1,500 บาทนะครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิมจะมี 15 ล้านคน ทางรัฐก็จะเติมเงินให้เมื่อเริ่มโครงการ ส่วนผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการอีก 16 ล้านคน จะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ผ่านทางเว็บไซต์โครงการคนละครึ่ง เชื่อว่าจะไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้อย่างแน่นอนนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเรา ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ